โอเคนะครับ สวัสดีวันนี้ผมก็ จะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Build a Boat การ สร้างเรือนั่นเอง ผมไม่รู้ว่าจะสร้างเรืออะไรดีนะ ก็ใช้บล็อกไม้ อันสุดเทพ ของเราแล้วก็ใช้ เก้าอี้ กับมอเตอร์เรือ แบบนี้ผมเคยเล่นแล้วนะ ผมก็เลยทำพวกนี้ได้ ผมไม่ใช่ผู้เล่นใหม่นะ อ่า ถ้าที่จริงแล้วผมก็เป็นผู้เล่นใหม่แหละแต่ แต่แค่ผมเคยเล่นแบบนี้แล้ว ผมก็เลยดูรู้สึกว่าเก่งๆหน่อยอะ แต่ของยังไม่ค่อยมี เฮ้ยเฮ้ยบล็อกกาว เวลาผมเจอบล็อกกาวผมชอบกด แต่ถ้าของตัวเองจะไม่กด ว่าอะไรเนี่ยขึ้นมาบ่อยจัง โอเค ลองไปดูหน่อยมันคืออะไรปลากลัวเหรอ ใช่จริงด้วยปลากลัว เออ เออทำไมไม่เห็นวาร์ปได้เลย อืม ต้องไปไงเนี่ย อืม ลองปลากลัวใหม่ดู เออ นี่ก็เข้าไม่ได้ อ่า ผมไม่เข้าใจ อ๋อ นี่ไง ทางนี้เข้าได้ นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือเขาสร้างอะไรอ่ะ อ๋อ มีปืนด้วย โอเค เขาลบออกหมดแล้ว ผมไม่รู้นะ ว่าเขาจะสร้างอะไรของเขา บล็อกอันหนึ่ง เออ ผมว่าผมขอจอยทีมเขาด้วยดีกว่า ขอจอย โอเค ผมก็ไม่ ผมก็ได้จอยทีม เขาก็รับผมเข้ามาในทีมแล้วนะ เออ นี่คือเรืออะไร ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบบ้านอะ ผมก็จะลองรอขึ้น ขึ้นไป โอเค ขึ้น ประมาณนี้นะ ตรงนั้นมีทางด้วย ผมก็จะลองขึ้นไปดูข้างบนนะ มันมีอะไรก็ไม่ได้มีอะไร นี่บล็อกกาว เอ๊ะ ไม่ใช่ นั่งเก้าอี้ เออ คือผมนั่งทำไม ผมจะลองไปดูข้างหน้าดูมันคืออะไร ตัวนี้ลงลงได้เปล่าอ่ะ อ๋อ ไม่ได้ เป็นบล็อกกระจกนะครับ ผมก็จะ เออ บล็อกกาว อันบล็อกกาวไว้ทำไมอ่ะ กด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  โอเค ผมจะลงไปข้างล่าง ลงไปไม่ได้เขากั้นไว้อยู่ ผมก็แค่อยากรู้ว่าข้างล่างมีอะไรเฉยๆทำไมเขาต้องกั้นไว้ด้วย โอเค งั้นผมจะใช้เป็นประตูมิติแล้วกัน ในการเข้าไป นี่ประตูมิติที่ผมใส่โค้ดได้มา นั่นเองนะครับ ผมก็จะไปอยู่ข้างบนนั่นเอง ไปวาร์ปอยู่ข้างบน นี่ตรงนี้ โอเค ผมก็วาร์ปเข้ามา ตรงนี้ก็จะมีปืนใหญ่เป็นพวกอาวุธ อ้าวหวัดดี เข้ามาจากทางไหนเนี่ย เออ คือเขาเข้ามาได้ไง เอาให้เขาเข้าแล้วก็ลบ ปีแต่อาวุธเริ่มเกมได้ไหม ไม่เอาดีกว่า อ๋อ มันเป็นเรือ เป็นเรือที่ เป็นเรือไททานิก โอเค เออ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นเขาใช้ประตูวาร์ปนะ แต่ผมไม่หันไปหรอก คือติดอะ ทำไมเขาถึงกั้นไว้ด้วย ตรงเขาตอนตอนตอนนั้นเขาเข้ามาจากทางไหนอะ ไม่เป็นไรผมออกแล้ว เออ คือทำไมผมถึงตกโลก โอเค มาแล้ว ผมก็จะกดออกเรือเลยนะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ผมก็จะกดกดลบ เออ กด กดลบของออกนั่นเอง อ๋อ เขาตั้ง เขามาตั้งประตูมิติไว้ตรงนี้ด้วย ผมเข้ามาในนี่ก่อน เดี๋ยวเผื่อเขาจะกดไอ้นี่ เขาจะใส่ประตูมิติใส่ผม นั่นไงเห็นไหม เขาจะเอาประตูมิติใส่ผม ก็จะเข้าไป โอ้ ฉลาด โอเค ไม่เป็นไรผมก็จะตาย ตาย ก็ตอนที่จะเกิดมันก็นานมากๆเลยอะ ผมไม่เข้าใจทำไมมันถึงเกิดนาน ก็ใช้เรือของผมแล้วกัน นี่ เออ เออ ไม่ใช่เรือนี้ ผมว่าผมจะทำอะไรดีนะ ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่ ผมก็จะหาสร้างอะไรเล่น โอเค สร้างขึ้นไป อ่า หมดแล้ว ใช้นี่ต่อแทน อ่า ร่วง อ่า มันร่วง อืม มันต่อไม่ได้ อ่า ทำไมถึงร่วง เฮ้ย ใครเปิด กดเปิดทำไมเนี่ย ผมว่าผมจะทำอะไรดีนะ ผมไม่ค่อยมีอะไรทำเลยก็ วัด ทำไมมันต่อไม่ได้ โอเค งั้น ผมจะ ผมจะทำอะไรดี ผมก็น่าจะใช้บล็อกเค้กตั้งมา เพื่ออะไรไม่รู้ แต่แค่ผมอยากตั้ง โอ้ สูงมากๆ ผมก็จะต่อขึ้นไปโดยการใช้บล็อกของผม บล็อกอันไหนที่เยอะที่สุด อ๋อ บล็อกน้ำแข็งเยอะ ก็จะต่อขึ้นไป เพื่ออะไรไม่รู้ ทำไมผมถึงทำงั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมผมถึงทำ แต่แค่ผมอยากต่อไปหาเขาอะ เขาทำอะไรอยู่ เออโอ้มีลูกบอลด้วย ผมว่าผมจะลองไปเตะลูกบอลดู แต่เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะต่อให้บล็อกหมด อ่าไม่เอาดีกว่า ผมว่าเอาเท่านี้แหละ นี่ แล้วผมก็จะลง เพื่อไปเตะลูกบอล แต่ผมว่าผมน่าจะตก ไปเลย ปิ้ว อ๋อไม่ทัน งั้น กดลบ กดออกเรือ โอเค งั้นผม ก็จะ เออ อืม มีแต่กล่อง รอให้กล่องมันลอยไปก่อนแล้วผมก็จะกดตาย โดยการ ให้พื้นที่มันว่าง มันโล่งนั่นเอง ก็ เออคือผมจะทำอะไรดี ผมก็ไม่รู้ ผมขอลบของออกทั้งหมดก่อน และผมก็จะใช้พ่นแดงไปตั้งไว้ตรง หน้าบ้าน เออ คือนั่นเขาสร้างอะไรของเขาน่ะ ถ้าเราสร้างกั้นกำแพงกั้นผมเหรอ ผมมีวิธีในการทางออก ผมมีทางออกเยอะ เสร็จ เออ เออ อะไร อะไร เขาเรียกว่าไง เออ กำจัดผมไม่ได้หรอก ผมออกได้อยู่แล้ว ออกเรือแม่งเลย <laughs> เออ ดูดิ ดูดิ ติด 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 อ้าว อ้าว ผมจะพาเขาไปตายนั่นเอง งั้นนะ และเขาก็จะตาย ประมาณนี้ อ่า เขาไม่ตายอ่ะ อ๋อ ไงเขากำลังไปตาย เขาตายแล้ว เดี๋ยวเขาก็ตาย และผมก็จะตายตาม เพราะว่าผมตายเลยดีกว่า เออ โอเค ไปละ ผม ผม เออ ผมก็ไม่ได้ ไม่ค่อยมีอะไรพูดเท่าไหร่ ผมก็ เฮ้ย เขายังไม่ตาย เขาอยู่ตรงนี้ ผมว่ายังไงเขาก็ต้องมานี่ มาตรงนี้แน่ๆ ผมมีทางออกเยอะ ผมรู้ว่าผมจะออกตรงยังไง ผมก็จะใช้เป็น เจ้า เก้าอี้ ไม่ เออ เก้าอี้ เก้าอี้ ใช้อะไรดี เก้าอี้ดีไหม ใช้เก้าอี้ก็ได้ ทำแบบนี้จะ ผมมีทางออกแบบ easy มากๆ โอ้ย คือทำไมติดวะ งั้นผมจะใช้เป็นไอพ่นแล้วกัน เจ็ตอะ เป็นเจ็ต นี่ เจ็ตบิน อ่า คือเขามาทำไม ผมจะใช้เป็นเจ็ตบิน แล้วผมก็บินขึ้น วี ประมาณนี้นะ ก็ easy รอดแล้ว คือเขาตาย ก็ ไงเขาจะมาแล้ว อ้าวเขาลบประตูออกมาเลย ก็คือป้า ก็คือว่าเป็นแผนการที่ดีมาก เขาจะกั้นประตูอีกแล้ว หรือ หรือ หรือเปล่า เขาจะกั้นประตูอีก ใช่ไหม โอเคนะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ตอนนี้เขาพาผมมาหาเฮลิคอปเตอร์